สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับภาพรวมตลาดวันนี้นะคะ เรามอง SET Index ของเราจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบนะคะ คงไปไหนไม่ได้ไกลเท่าไหร่ เราให้กรอบวันนี้ หนึ่งสี่เก้าห้า หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ ก็มองว่าตลาดน่าจะ ตอบรับข่าวต่างๆทั้งบวกและลบเนี่ยไปในระดับหนึ่งนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังมองหาปัจจัยใหม่อยู่นะคะ ซึ่งในระยะสั้นๆตรงนี้เนี่ยในสัปดาห์นี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการประชุมนัดสำคัญสำคัญนะคะ อย่างเช่นตัว โอเปก Plus นะคะ ซึ่งก็ประชุม สอง วันนะคะ สามสี่ นะคะ ก็คงต้องรอความประชุมผลความคืบหน้าของการประชุมในครั้งนี้ ซึ่งนักลงทุนจับตามองนะคะ เพราะว่าจะมีผลกระทบต่อเรื่องของความผันผวนของราคาน้ำมันนะคะ ในตลาดโลกนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพุ่งขึ้นได้ค่อนข้างดีบนความคาดหวังเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะ แล้วก็สภาพอากาศที่สหรัฐอเมริกาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ก็เริ่มเห็นการย่อตัวลงมาในระดับหนึ่งนะคะ ในการประชุมครั้งนี้นะคะ นักลงทุนคงจับตามองเรื่องของการลดกำลังการผลิตนะคะ ตามแผนนะคะ เดิมที่ทำเอาไว้นะคะ ซึ่งก็คงจะมีการค่อยๆลดจำนวนการลดกำลังการผลิตลง มันก็ในทางกลับกันก็คือมองว่ามันจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมานะคะ ซึ่งในเลนจ์ในรอบนี้เนี่ยก็ตลาดคาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ในเลนจ์ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ ที่อาจจะมีการเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งก็คงต้องจับตาดูนะคะ ว่าผลของการประชุมแล้วสุดท้ายเนี่ยจะมีการปรับตัวเอ่อ schedule ตรงนี้ยังไง แล้วก็จำนวนที่ลดนะคะ ว่าลดได้ตามในกรอบที่ตลาดคาดหรือเปล่า คิดว่า โอเปก Plus เนี่ยคงพิจารณาในเรื่องของเสถียรภาพราคาน้ำมันนะคะ แล้วก็ ควบคู่ไปกับเรื่องของการฟื้นตัวหรือว่าดีมานด์ที่เข้ามานะคะ จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะ ก็คงจะมีผลตรงนี้น่าจะทำให้ตัวภาพรวมของราคาน้ำมันเริ่มที่จะทรงตัวเพื่อที่จะรอข่าวแล้วก็จะ move อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เราก็ยังคิดว่าการปรับขึ้นมาอยู่เหนือ หกสิบ เหรียญต่อบาร์เรลของตัว West Texas เนี่ยมันก็อาจจะเริ่มเริ่มทรงๆตัวบ้างแล้วนะคะ ในขณะที่อีกประเด็นหนึ่งในฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือเรื่องของตัว ความคืบหน้าของการใช้วัคซีนที่มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะส่งผลในเชิงบวกต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่างของไทยที่เริ่มฉีดวัคซีนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มมีการพูดคุยกันในเรื่องของวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามเทรนด์นะคะ เพราะว่าเทรนด์ของที่อื่นเนี่ยฉีดไปก่อนหน้าเราแล้ว เขาก็พูดคุยกันไปก่อนหน้าเราแล้วเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ของไทยเรากำลังจะเริ่ม พูดคุยนะคะ ซึ่งก็เขาก็มีการวางแผนการโดยที่รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยมองว่าก็จะมีการวางแผนในการออกตัวเอกสารเพื่อรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ ที่เราเริ่มฉีดไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเอกสารทางราชการแนบเข้าไปในพาสปอร์ตด้วยนะคะ เขาก็จะเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะคะ ในวันที่ แปด มีนาคมนะคะ คือสัปดาห์หน้านะคะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าที่ทุกคนคาดหวังนะคะ หลังการได้วัคซีนนะคะ เพราะว่าก็ถ้าได้มาแล้วเนี่ย สถานการณ์ดีขึ้นมีวัคซีนพาสปอร์ตมีเอกสารแนบเรียบร้อยเนี่ยมันก็ครบพร้อมที่จะ เต็มตัวที่จะมีการติดต่อเจรจาเรื่องของ Travel Bubble หรือว่าการรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติต่างประเทศเข้ามาหรือเราจะออกไปข้างนอกนะคะการดำเนินการกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็จะมีมากขึ้นนะคะ ก็คิดว่าเรามองว่าตอนนี้น่าจะเป็นบวกกับหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวนะคะน่าจะมีการฟื้นตัวหลังการเปิดประเทศนะคะก็คงต้องตามต่อไปสำหรับประเด็นนี้นะคะส่วน ประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์สหรัฐจีนอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องมองกันค่อนข้างยาวๆนะคะเพราะว่าก็หลังจากที่ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยขึ้นมาเข้าสู่ตำแหน่งนะคะก็ยังไม่ได้มีท่าทีที่ดูชัดเจน ในทางใดทางหนึ่งนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมกลางๆที่ออกมาเนี่ยแน่นอนที่สุดว่ายังไงก็ยังเป็นสหรัฐอเมริกานะคะก็คงจะ มีประเด็นในเรื่องของการค้ากับทางการจีนว่ามีความเสียเปรียบอยู่นะคะแต่ว่าตัว action จริงๆว่าจะดำเนินการโดยวิธีไหนนะคะก็ยังไม่ได้มีภาพออกมาตรงนี้ก็คิดว่าคงต้องจับตาดูการบริหารงานของไบเดนนะคะเพราะว่ารายงานล่าสุดเนี่ย จากคณะกรรมการบริหารการค้าของสหรัฐเนี่ยก็ยังคงเปิดเผยว่าสหรัฐเนี่ยเห็นในประเด็นเรื่องของการค้ากับทางการจีนที่ มีความไม่ยุติธรรมอยู่นะคะแล้วก็ต้องการที่จะใช้เครื่องมือทุกอย่างที่มีเพื่อขจัดส่วนนี้ออกไปนะคะคงต้องรอดูวิธีการนะคะว่าจะขจัดออกไปอย่างไรนะคะก็โดยภาพรวมเนี่ยนักลงทุนในตลาดค่อนข้างจะตีความไปในแง่ของ การดำเนินการของทางภายใต้การบริหารงานของไบเดนเนี่ยน่าจะมีความละมุนละม่อมมากกว่าของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะแล้วก็มีแบบแผนมากกว่านะคะก็อาจจะต้องจับตาดูนะคะสำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์สหรัฐกับจีนนะคะ โดยรวมตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรใหม่ตลาดคงไปไม่ได้ไกลอย่างที่บอกนะคะ Pick of the Day วันนี้ของเรานะคะเราเลือกสองตัวตัวแรกจะเป็นซิงเกอร์นะคะ เราเลือกเข้ามาบนคาดการณ์ ตัว กำไรในไตรในปีหกสี่เนี่ยน่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ประกาศตัว สี่ คิว หกสาม มาก็ดีตามคาดนะคะก็มีความเป็นไปได้ว่าสี่ตัวปีหกสี่เนี่ยจะมีการทำ new high นะคะผลประกอบการดีต่อเนื่องตามแผนการขยายของทีมงานแล้วก็ ตัวสาขานะคะรวมถึงการออกผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อเพิ่มรายได้เข้ามานะคะแล้วก็มีประเด็นในเรื่องของการรับประโยชน์จากกลุ่ม เจ มาร์ท ด้วยนะคะก็น่าจะมี synergy เข้ามามากขึ้นนะคะจากการ joint venture ของกลุ่ม เจ มาร์ท กับตัว เค บี Kookmin นะคะคาร์ดในอนาคตนะคะเช่นในการใช้เครือข่ายของซิงเกอร์นะคะเข้าไปขยายฐานลูกค้าในต่างจังหวัดแล้วก็ แบ่งรายได้ตอบแทนนะคะตรงนี้ก็คิดว่าน่ายังคงเป็นธีมเด่นของซิงเกอร์อยู่นะคะ ในส่วนของ วี จี ไอ นะคะตรงนี้ต้องบอกว่า วี จี ไอ เนี่ยเป็นเครือข่ายสื่อนอกอาคารที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนะคะเพราะว่าตัว บี จี ไอ แล้วก็ตัว บี ที เอส ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ วี จี ไอ เนี่ยถือหุ้นอยู่ในแพลน บี นะคะแล้วก็มาโคด้วยนะคะก็ทุกทุกบริษัทเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้นำในสื่อนอกอาคารของไทยนะคะการที่รวมตัวกันแล้วก็มี synergy เกิดขึ้นเนี่ยก็น่าจะทำให้การขายโฆษณาร่วมกัน มีมากขึ้นแล้วก็ในทางกลับกันก็คือลดการแข่งขันระหว่างการลงได้ด้วยนะคะก็แนวโน้มเรื่องของเม็ดเงินค่าโฆษณาเราก็มองเห็นว่าน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นนะคะเพราะว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยเริ่มจะคลี่คลายหลังการได้วัคซีนนะคะก็น่าจะหนุนการดำเนินงานปกติที่หดตัวในปี หกสี่ ซึ่งจะเป็นการปิดงบที่ไม่ตรงนะคะปิดงบในช่วงเดือนมีนาคมก็น่าจะกลับมาแข็งแกร่งได้ในปี หกห้า นะคะ แนะนำสองตัวสำหรับวันนี้ก็คือ Singer บี จี ไอ นะคะส่วน Technical Pick วันนี้นะคะสามตัวของเราที่เลือกเข้ามาจะเป็น Mega นะคะสมมุติ Advanced Technology แล้วก็ตัว บี พี พี ค่ะ
ตัวนะคะก็ตัว ที วี โอ นะคะเมื่อวานมีประชุมนักวิเคราะห์นะคะก็อย่างภาพที่ทางฝ่ายก็ แจ้งใน paper ตอนงบออกมานะคะว่าครึ่งปีแรกเนี่ยก็ยังค่อนข้างสดใสนะคะก็เป็นไปอย่างที่เคยคาดนะคะ ราคากากถั่วเหลืองเองเนี่ยต้องบอกว่าสิ้นเดือนกุมภาเนี่ย เพิ่มขึ้นจากสิ้นปีหกสามเนี่ยประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณสักสิบเก้าบาทนะคะ ทางบริษัทคาดนะคะราคาขายใน quarter หนึ่งเองเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยตอนนี้อย่างน้อยๆก็น่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ quarter quarter นะคะแต่ว่าปริมาณการขายเนี่ยอาจจะเพิ่มไม่ได้มากนักนะคะเนื่องจากว่าราคาที่ขายที่เพิ่มขึ้นเองเนี่ยก็ทำให้มีการลูกค้าก็มีชะลอไปบ้างนิดหน่อยนะคะส่วนกลุ่มน้ำมันนะคะน้ำมันขวดเองเนี่ยต้องบอกว่ายังได้ปัจจัยบวกจากราคาน้ำมันปาล์มนะคะ ซี พี โอ เนี่ยที่สิ้นสุดอย่างที่บอกก็คือขึ้นมาประมาณสักเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะคะเกือบๆ สองเปอร์เซ็นต์ แต่เทียบเทียบ quarter เนี่ยถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้การแข่งขันด้านราคากับ กลุ่มน้ำมันปาล์มเนี่ยลดลงนะคะแม้ว่าในส่วนของต้นทุนถั่วเนี่ยปรับขึ้นมาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะคะแต่ว่าคาดว่ายังไง quarter สิบ quarter หนึ่งเนี่ยก็ยังมีตัวสต็อกเก่าที่มีอยู่นะคะต้นทุนการผลิตก็จะไม่ได้จะเพิ่มขึ้นในในสัดส่วนที่น้อยกว่าราคาขายที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ภาพรวม margin จะยังค่อนข้างดีนะคะเรื่องซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังบอกว่าต้องส่งต่อเนื่องไปในไตรมาสสองของปีหกสี่นะคะ โดยภาพใหญ่เองเนี่ยต้องบอกว่าอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังเป็นบวกนะคะในเรื่องของตัว อุปทานนะคะก็คือในเรื่องผลผลิตเนี่ยในตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างตึงตัวนะคะขณะที่ตัวอุปสงค์ยังค่อนข้างดีนะคะ โดยทางบริษัทเนี่ยให้กรอบเทรดของตัวราคาถั่วเหลืองเนี่ยใน ช่วงนี้ระยะสั้นก็คืออยู่ที่ประมาณสัก สิบสามจุดเจ็ดห้า เซนต์เหรียญ per bar per bushel นะคะถึง สิบสี่จุดห้า เหรียญ per bushel นะคะ โดยสหรัฐเองเนี่ยต้องบอกว่าอุปทานเนี่ยจะค่อนข้างตึงตัวนะคะในฝั่งอุปทานก่อนนะคะมาพูดถึงที่สหรัฐก่อนจะค่อนข้างตึงตัวนะคะตัวเลขสต็อกสิ้นปี สองสิบทับสองหนึ่งเนี่ยเหลืออยู่แค่ประมาณสักสามล้านตันนะคะซึ่งต้องบอกว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยต่ำสุดในรอบเจ็ดปีนะคะแล้วก็ยังมีเป้าส่งออกปีนี้เนี่ยเอ่อหกสิบเอ็ดล้านตันนะคะแล้วก็มีส่งออกไปแล้วถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อคงต้องรอดูว่าผลผลิตที่จะปลูกใหม่ในช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้เนี่ยก็มียอดสั่งซื้อล่วงหน้าไปแล้วนะคะประมาณสักสี่ล้านตันนะคะ ขณะที่ในส่วนของอุปสงค์ในสหรัฐเองก็ดีขึ้นเช่นกันนะคะส่วนประเทศที่ในโซนอเมริกาใต้นะคะปัญหาเรื่องอากาศก็ยังไม่ค่อยดีนะคะทำให้การเก็บเกี่ยวล่าช้านะคะบราซิลก็มีขายล่วงหน้าไปแล้วเช่นกันนะคะขณะที่อาร์เจนตินาก็มีปัญหาเรื่องตัวสภาพอากาศเช่นกันนะคะทำให้โดยภาพรวมๆในฝั่งของ supply เนี่ยจะค่อนข้างต่ำกว่าในปีก่อนหน้านะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการขึ้นภาษีด้วยนะคะสำหรับในที่อาร์เจนตินานะคะตัวอุปสงค์เนี่ยต้องบอกว่าโดยภาพรวมๆเนี่ยก็ยังถือว่าเออดีกว่านะคะเพราะว่าอย่างจีนเนี่ยก็หันมาซื้อมากขึ้นนะคะเพื่อสต็อกในเป็นตัวเรื่องอาหารนะคะ แล้วก็ในเรื่องตัวตัวการเลี้ยงหมูที่เพิ่มขึ้นนะคะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังที่ เอ เอส เอฟ เริ่มดีขึ้นนะคะ ในส่วนธุรกิจกลุ่มน้ำมันเองเนี่ยก็ยังได้ผลบวกในเรื่องของอย่างที่บอกว่า ซี พี โอ ที่เพิ่มขึ้นนะคะในเรื่องของตัวที่มาเลเองเนี่ยสต็อกเนี่ยอยู่ในระดับต่ำนะคะแล้วก็ในประเทศที่ มีการเอาตัว ซี พี โอ ไปไปผสมกับตัวดีเซลเนี่ยก็มีการใช้สัดส่วนที่มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นที่อินโดหรือว่าที่ไทยแล้วก็ที่มาเลเซียเองเช่นกันนะคะตรงนี้เนี่ยก็หนุนให้ราคาน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยยังถือไว้ค่อนข้างดีนะคะ เอ่อทางฝ่ายเนี่ยก็ยังคงในเรื่องของประมาณการกำไรสุทธิในปี สองห้าหกสี่ ไว้ที่เดิมอยู่นะคะ เอ่อตัวเลขกำไรเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านนะคะโดยภาพรวมๆเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัว ที วี โอ เนี่ยก็ยังแม้ว่าแนวโน้มในครึ่งปีหลังเนี่ยตอนนี้อาจจะดูแบบยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะแต่ทางฝ่ายคาดว่าตัวเลขของตัวศักยภาพการบริหารวัตถุดิบที่ค่อนข้างดีเนี่ยก็จะทำให้ทางบริษัทเนี่ยยังมีกำไรได้ดีกว่าอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ยังให้ผลตอบแทนราว ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะคงคำแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐาน สี่สิบ บาทค่ะ
ค่ะตัว Home Pro เมื่อวานก็มี Analyst Meeting ก็เป็นการพูดถึงงบ ปี หกสาม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทั้งในแง่ยอดขายแล้วก็ ค่าเช่าก็ส่งผลกระทบต่อกำไรนะคะคราวนี้ก็มาดูกันต่อถึงมุมมองปีนี้ผู้บริหารก็มองภาพปี หกสี่ เนี่ยดีขึ้นเนื่องจากไม่คาดว่าจะเห็นเอ่อเนื่องจากการล็อกดาวน์เนี่ยมันไม่เป็นวงกว้างเช่นในปี หกสาม ถึงแม้ยังมีความกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจแต่การปรับตัวของเขาในปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะการหันมาเน้นขายออนไลน์แล้วก็ ทำธุรกิจผ่าน Omni-Channel เนี่ยก็เป็นตัวช่วยสนับสนุนตัวยอดขายได้ดีนะคะสำหรับธุรกิจในปี หกสี่ เนี่ยก็จะยังอยู่ที่พวก Home Improvement โดยที่จะเน้นการพัฒนาแล้วก็ให้บริการด้าน Omni-Channel นะคะเน้นความแตกต่างในสินค้าเพื่อเลี่ยงการแข่งขันด้านราคาแล้วก็เน้นบริหาร supply chain แล้วก็ delivery เอ่อเพื่อทำให้ลูกค้ามีความพอใจนะคะปี หกสี่ เนี่ยมีแผนเปิด Home Pro สาขาใหญ่สองแห่ง แห่งแรกก็อยู่ที่มาเลเซียในไตรมาสหนึ่งแห่งที่สองก็อยู่บางนาตราดตรงเอ่อ ต้น บางนาตราดนะคะ ใน second half นะคะนอกจากนี้ก็จะมีการปรับปรุง ดี ซี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในส่วนของโครงการลงทุนใหม่ในเวียดนามซึ่งมีการแจ้งไปเมื่อเร็วๆนี้ เงินลงทุนอยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้าน ยู เอส ก็ไม่ได้มากนักนะคะเขาจะเริ่มเน้นธุรกิจออนไลน์ดูก่อนเนื่องจากใช้งบน้อยแล้วก็เป็นการช่วงทดลองตลาด ปีนี้คงไม่มีนัยยะต่องบกำไรขาดทุน สำหรับตัวเงินลงทุนทั้งปีปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน ล้านก็จะมาจากกระแสเงินสดแล้วก็การกู้ซึ่งส่วนหนึ่งก็มีการ refinance ไปแล้ว นี่มามองเรื่องผล ล็อกดาวน์รอบสอง ก็มองผลกระทบเนี่ยล็อกดาวน์ตั้งแต่ช่วงปลายธันวาแล้วก็ต่อเนื่องจนถึงไตรมาสแรกเนี่ยกระทบยอดขายจำกัดเพราะว่ามีการสาขาที่ถูกกระทบเนี่ยประมาณแค่สี่สาขาก็ยอดขายประมาณแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ งั้นเรามองว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรมากมายแล้วก็เดือนกุมภาก็เริ่มดีขึ้นทำให้มองงบไตรมาสแรกเนี่ยน่าจะทรงตัวได้หรือปรับขึ้นได้ year on year นะคะสำหรับ Home Pro เนี่ยเราก็ยังคงคำแนะนำซื้อบนมุมมองภาพปี หกสี่ ที่ดีขึ้นราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ บาทค่ะ
ต่อไปก็เป็นตัว Workpoint นะครับก็กำไรในไตรมาสสี่นะครับเพิ่มขึ้น สองร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะฮะมีกำไรอยู่ สามสิบห้า ล้านนะครับแต่ถ้าเทียบกับที่คาดการไว้ก็ถือว่าต่ำกว่าที่คาดนะครับเนื่องจากต้นทุนที่สูงเกินคาดนะครับโดยตัวรายได้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสอง ล้านนะครับโดยรายได้หลักจากตัวโฆษณาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เพราะว่าในช่วงของไตรมาสสี่เนี่ยมีรายการใหญ่ก็คือตัว เท็น ไฟท์ เท็น ซีซั่นสองเข้ามานะครับก็เลยช่วยหนุนให้ทั้งราคาขายแล้วก็อัตราการขายดีขึ้นนะครับแต่ก็ส่งผลให้ต้นทุนในการผลิตปรับตัวลงได้น้อยด้วยนะครับเมื่อปรับตัวลงได้น้อยนะครับแค่เพียง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในภาพรวมของ เก้า เดือนที่ทำ ต้นทุนเนี่ยปรับตัวลงไปได้ถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนแบ่งกำไรนะครับ เป็นบวกที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับจากปีก่อนที่ขาดทุน สิบเก้า ล้านนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็เนื่องมาจากภาพยนตร์เรื่องอีเลียมซิงนะฮะซึ่งเข้าไปร่วมทุนเนี่ยมีกำไรนะครับและได้ประกาศจ่ายเงินปันผลสำหรับปีนี้ออกมา สามสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับจะ เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบ มีนานะครับส่วนภาพรวมในปี หกสี่ นะครับก็มองว่าจะฟื้นตัวขึ้นนะครับหลังจากตัวโควิดนะครับที่คลี่คลายนะครับโดยเริ่มเห็นมีรายการใหม่ๆ หก รายการเข้ามาตั้งแต่ช่วงของต้นปีนะครับซึ่งบางรายการเนี่ยได้รับความนิยมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องตัวของหัวท้ายตายก่อนซึ่งได้รับความนิยมสูงในกรุงเทพนะครับแล้วก็จะมีทยอยรายการใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะฮะอีกทั้งผลกระทบจากตัวโควิดที่น้อยกว่าปีก่อนเรามองว่าเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้นแล้วก็ช่วยให้อัตราการขายดีขึ้นรวมถึง การขยับราคาขายในบางรายการได้บ้างนะครับ เรายังคงกำไรในปี หกสี่ นะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านนะครับแต่เราได้มีการปรับนะครับ discount rate หรือตัว แวต ลงนะครับมาอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ สิบห้าจุดหก บาทนะครับเมื่อรวมกับปันผลอีก สี่สิบสาม สตางค์สำหรับปีนี้นะครับเราก็ลดคำแนะนำลงจากทยอยซื้อมาเป็นถือนะฮะเนื่องจากส่วน อัพไซด์เนี่ยที่จำกัดลงนะครับ
ตัวชอการช่างนะครับก็ประกาศงบต่ำกว่าคาดนะครับถ้าดูข้างในแล้ว ธุรกิจก่อสร้างนี่ก็ไม่น่าจะประหลาดใจอะไรนะครับเพราะบริษัทเนี่ยมี backlog ค่อนข้างน้อยอยู่ในช่วงที่ว่ารองานประมูลใหม่ ขณะที่บริษัทลูกนะครับก็คือตัว บี เอ็ม กับตัว ซี เค พี ก็ได้รับผลกระทบ บี เอ็ม นี่ได้รับผลกระทบโควิดนะครับการขึ้นลงทางด่วนหรือว่าการขึ้นรถไฟฟ้าน้อยลงนะครับแต่ว่าในส่วนของ ซี เค พี เนี่ยเรื่องของระดับน้ำใน quarter สี่เนี่ยต่ำกว่า quarter สามนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ผลประกอบการจากบริษัทร่วมนี่ต่ำกว่าคาดนะครับทำให้ผลประกอบการใน คิว สี่ นี่ต่ำกว่าคาดถ้ามองไปเป็นในปีนี้นะครับธุรกิจก่อสร้างก็ยังทรงๆเดิมนะครับเพราะว่าเรายังรอการประมูลใหม่ๆ ถึงจะมีการประมูลเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยดูต้นปีเงียบมากนะครับถ้ามีการประมูลจะรู้ผลประมูลก็ครึ่งปีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะรับรู้เป็นรายได้ก็ปีหน้าเพราะฉะนั้นธุรกิจก่อสร้างไม่ต้องหวังอะไรเยอะนะครับเพียงแต่เรายังมีธุรกิจลงทุนนะครับที่ตัว บี เอ็ม ซึ่งปีนี้น่าจะมีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นดูจากการสัญจรของรถบนทางด่วนแล้วก็ ใน การขึ้นลงรถไฟฟ้าเนี่ยก็น่าจะมี ความหนาแน่นมากกว่าปีก่อนที่มีโควิดนะครับแล้วก็ในตัวของ ซี เค พี เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างผิดปกติในช่วงครึ่งปีแรกนะครับซึ่งทำให้ผลประกอบการติดลบนะครับปีนี้เนี่ยถ้าเท่าที่เช็คระดับน้ำต้นปีก็ไม่แย่เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูปีนี้ทรงของกำไรบริษัทร่วมก็น่าจะดีกว่าปีก่อนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะช่วยให้กำไรเนี่ยน่าจะกลับมาเติบโตในระดับพันล้านจากปีที่แล้วหกร้อยล้านนะครับยังแนะนำซื้อราคาพื้นฐานมองที่ยี่สิบสองบาทครับ
ค่ะต่อที่เทียนโซระหรือ ที เอส อาร์ นะคะก็กำไร คิว สี่ หกสาม นะคะก็ประกาศอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาทนะคะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะโดยกำไรสุทธิที่ลดลง year on year นะคะหลักๆก็เป็นผลมาจากในส่วนของ ที เอฟ อาร์ เอส เก้า นะคะที่ส่งผลทำให้กำไรขั้นต้นนะคะถึงแม้จะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะจาก gross margin ที่เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก สี่ คิว หกสอง ที่ เจ็ดสิบ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถูกหักล้างหมดนะคะด้วยการรับรู้ผลขาดทุนจากการด้อยค่านะคะตาม ที เอส อาร์ เอส เก้า นะคะที่สูงขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะส่วนกำไรสุทธิที่ลดลง Q on Q เนี่ยก็มาจากรายได้หลักที่ลดลงนะคะ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะถึงแม้ Gross Margin จะยังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะจาก เอ่อ เจ็ดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม คิว หกสาม มาอยู่ที่ แปดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะบวกกับมีผลขาดทุนด้อยค่าที่สูงขึ้นนะคะ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะ ขณะที่ภาพทั้งปีนะคะบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านบาทนะคะก็ใกล้เคียงกับที่ทางฝ่ายคาดไว้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านนะคะก็เติบโตนะคะ สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ หนุนโดยในส่วนของภาพรายได้หลักนะคะที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ gross margin นะคะที่เพิ่มขึ้นเจ็ด เอ่อเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใน จาก เจ็ดสิบเจ็ด เป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสอง นะคะแล้วก็ได้ช่วยชดเชยผลขาดทุนจากการด้อยค่าที่ยังคงเพิ่มขึ้นนะคะมาเป็น สองร้อยสิบหก นะคะหรือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ นอกจากการเติบโตของธุรกิจนะคะสำหรับในปีนี้เองนะคะจากธุรกิจเดิมนะคะคือเครื่องกรองน้ำเองนะคะที่คาดจะได้อานิสงส์บวกนะคะจากกระแสการรักสุขภาพนะคะในปี หกสี่ นี้เองนะคะทางฝ่ายก็คาดว่าจะเห็นการต่อยอดนะคะสู่ธุรกิจเครื่องทำน้ำแข็งเต็มตัวนะคะก็ภายใต้ชื่อของตัว Alpine นะคะหลังจากมีการเปิดตัวไปแล้วเมื่อปลายปี หกสาม นะคะแล้วก็มีคำสั่งซื้อมาแล้วนะคะโดยเฉพาะจากทางด้านตัวของ โอ อาร์ นะคะหรือ Amazon นะคะก็มีการสั่งเครื่องทำน้ำแข็งเข้าไปนะคะ ราว ยี่สิบสอง ล้านนะคะก็อาจจะยังมีมีแนวโน้มที่อาจจะมีการสั่งซื้อเพิ่มอีกนะคะในปีนี้ก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว ที เอส อาร์ นะคะโดยมีการประกาศจ่ายปันผลครึ่งปีหลังนะคะที่ แปด สตางค์ต่อหุ้นนะคะโดยจะ เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนแล้วก็จ่ายปันผล ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะต่อมาเป็นตัวของ iTel นะคะก็รายงานกำไรสุทธิไตรมาส สี่ คิว หกสาม ที่ สามสิบหก ล้านนะคะก็ลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะถึงแม้รายได้หลักนะคะของการให้บริการไม่ว่าจะเป็นบริการโครงข่ายหรือติดตั้งโครงข่ายนะคะหรือ Data Center เนี่ยจะตัวเพิ่มขึ้นนะคะเอ่อ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะแต่ทั้งหมดก็ถูกหักล้างด้วย Gross Margin ที่ปรับตัวลงนะคะค่อนข้างแรงนะคะจาก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สี่ คิว หกสอง แล้วก็ สามสิบ เอ่อ ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม คิว หกสาม มาอยู่ที่ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งหลักๆก็มาจากธุรกิจการให้บริการโครงข่ายที่มีการลดราคาให้กับลูกค้าบางส่วนนะคะก็กดดัน Gross Margin ขณะที่ธุรกิจติดตั้งโครงข่ายก็มีการรับรู้งานนะคะที่มี Margin ต่ำเพิ่มขึ้นนะคะภาพทั้งปีค่ะบริษัทก็มีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านนะคะก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแต่หากไม่รวมกำไรพิเศษจากการเปลี่ยนเงื่อนไขเงินกู้ยืมระยะยาว สิบแปด ล้านบาทนะคะบริษัทก็มีกำไรปกติเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านนะคะลดลง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะจากรายได้หลักที่ลดลงแล้วก็ต้นทุนการเงินที่เพิ่มขึ้นค่ะ ด้วยการลงทุนด้านเทคโนโลยีที่คาดยังมีต่อเนื่องนะคะที่จากในส่วนของทั้งภาครัฐและเอกชนที่ต้องการลงทุนนะคะเพื่อให้ในส่วนของก้าวทันกับทางด้านโลกที่เปลี่ยนไปนะคะทำให้ทางฝ่ายก็คาดว่าตัว ไอ เทล เองจะได้งานใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมนะคะซึ่งจะช่วยหนุน backlog เพิ่มขึ้นจากปัจจุบันที่มีอยู่ราว สี่พัน ล้านนะคะเบื้องต้นก็ยังคงคำแนะนำซื้อประเมินราคาพื้นฐานปี หกสี่ ที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ
ค่ะในส่วนของภาพรวมทองคำนะคะก็ จะเห็นว่าราคาเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมานะคะ บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะคะในส่วนของตัวทองคำสปอตนะคะแต่ว่าเรามองว่าวันนี้เนี่ยภาพรวมน่าจะลักษณะแกว่งตัวออกข้างนะคะซึ่งกรอบหลักเนี่ยยังอยู่ในทิศทางลงนะคะยังไม่สามารถเบรก กรอบแนวโน้มทางลงขึ้นมาได้นะคะขณะที่แรงหนุนที่มีเข้ามานะคะกระตุ้นให้มีการซื้อกลับเข้ามาในส่วนของทองคำเนี่ยก็คือในส่วนของตัว บอนด์ยิวนะคะที่มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะคะในส่วนของบอนด์ยิวในฝั่งสหรัฐ แล้วก็ในส่วนของ เอส พี ดี อาร์ นะคะกลับมาถือครองทองคำเพิ่มขึ้นนะคะเป็นวันแรกราว สามจุดเจ็ด ตันนะคะหลังจากขายออกมาติดต่อกัน เจ็ด วันนะคะกว่า สี่สิบแปด ตัน ขณะที่ในส่วนของตัว วิกซ์ Index นะคะที่สะท้อนถึงความกังวลระยะสั้นของนักลงทุนต่อภาพตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงมานะคะที่ระดับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง จุดนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็ล้วนเป็นแรงหนุนให้ราคาทองคำเนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของตัวบอนด์ยิลด์ในฝั่งสหรัฐนะคะโดยเฉพาะบอนด์ยิลด์อายุ สิบ ปีที่ลงมาแถวระดับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวดอลลาร์สหรัฐเองนะคะ ที่ยังอยู่ในกรอบหลักทางแข็งค่าก็ยังมีโอกาสที่จะกดดันในเรื่องของภาพของตัวราคาทองคำอยู่นะคะแม้ว่าดอลลาร์อินเด็กซ์เองเนี่ยเช้านี้เนี่ยจะย่อตัวกลับลงมาต่ำกว่าระดับ เก้าสิบเอ็ด จุดอีกครั้งหนึ่งนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ดูเหมือนว่าจะคลี่คลายลงในหลายๆประเทศนะคะพร้อมกับการกระจายของวัคซีนนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นความหวังในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ยังไม่นับรวมในเรื่องของ ความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะซึ่งยังต้องรอดูกันอยู่นะคะก็ทำให้ราคาทองคำวันนี้เนี่ยเรามองว่าการ rebound ขึ้นมาเนี่ยน่าจะยังติดแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะแล้วก็ลักษณะแกว่งตัวออกข้างนะคะมีโอกาสที่จะย่อกลับลงไปแถวระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ อีกรอบหนึ่งนะคะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะเราแนะนำให้ trading นะคะ จี โอ เอส สองหนึ่ง ในกรอบ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามในเรื่องของรายงานตัวเลข การจ้างงานนะคะของภาคเอกชนนะคะในคืนนี้จาก เอ ดี พี นะคะคาดการตัวเลขน่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคมนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งนะคะ ขณะที่ตัวเลข Inventory นะคะของน้ำมันดิบในฝั่งสหรัฐนะคะก็คาดการณ์ว่าจะปรับตัวลดลงนะคะ ก็ทั้งหมดนี้เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำในวันนี้ค่ะ